ช่วงนั้นมัน1,700
1,700
ครับ
โอ้โหก็30,000 กว่า
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีหนึ่งใส่3รอบรอบละ30,000 กว่าครับท่านผู้ชมนี่คือต้นทุนนะฮะนะครับที่เจอมานะครับนอกจากเจอต้นทุนที่สูงแล้วเจออะไรอีกปัญหา
ก็ปาล์มขาดคอด้วย
ปาล์มขาดคอ
ครับ
ตัวผู้มันเยอะไง
ครับ
<laughs> แล้ว10 ไร่เนี่ยไอ้คำว่าปาล์มขาดคอของเราเราได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ3 ตันกว่า
3 ตันกว่า
3ตันนี่ครับ
โอ้โหแล้วต้นทุนนะครับ30,000 กว่า3 ครั้งปีละเกือบแสนเนี่ยนะ โอ้โหเหนื่อยไหม
ก็มัน ไม่คุ้มทุนอ่ะ
โอ้ไม่คุ้มทุนเนาะ
ครับ
ไหนจะค่าแรงงานอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
ปัจจุบันนะปัญหาที่อา สุชาตินะบอกเรานะครับหมด และลดลงไปเรียบร้อยแล้วครับด้วยการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4Tree เนาะ
ครับผม
ใช้ทุกตัวเลยไหม
ทุกตัวเลยครับ
ทุกตัวเลยนะ
ครับ
นะครับใช้มากี่เดือนละ
ใช้มา5 เดือนเลย5 รอบ
5 รอบแล้ว
ครับ
5 เดือนติดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย ปัญหาต้นทุนแน่นอนว่าหมดไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าจ่าย 30,000 3 ครั้งก็เกือบแสนอันนี้ประมาณ10,000
ครับผม
ใช้ได้ทั้งปีไหม
ก็ทั้งปี
<laughs> ประมาณหมื่นนะครับกว่าๆนะแต่ใช้ได้ทั้งปีนะครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆและที่สำคัญจาก10 ไร่ที่เคยได้กี่ตันนะ3 ตันเหรอ
ครับผม
ปัจจุบันเราได้
ก็5 ตันกว่าเกือบ6 ตัน5 ตันกว่าเกือบ6 ตัน5 ตันกว่าเกือบ6 ตัน
โอ้ประมาณ 5-6 ตัน
ครับ
เพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่า
ครับผม
โอ้นะครับแล้วต้นมันมีต้นปาล์มที่ไม่ค่อยออกแล้วมันเป็นไงเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
เปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ข้างนู้นนะต้น2 ต้น
ครับ
ตอนนี้เริ่มออกแล้ว
โอ้แต่ก่อนไม่ออกเหรอ
ครับ
โอ้ดีใจไหม
ไม่เคยออกทลายเลย
ดีใจไหมแบบนี้
ก็ดีดี
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องให้กินปุ๋ยกับเรา
แล้วนอกจากนั้นตัวทลายปาล์มเองเนี่ยผลปาล์มความสมบูรณ์เขาเป็นไงบ้าง
ก็ทลายใหญ่ขึ้น
สีกับเนื้อมาเนาะ
ครับ
นะครับใหญ่ขึ้น
ก็น้ำหนักดีขึ้นด้วย
โอ้น้ำหนักดีขึ้นด้วย
ครับ
เลยทำให้เราได้ผลผลิตมากขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วต้นปาล์มเองเนี่ยนะครับมีความสวยงามสมบูรณ์ยังไงบ้าง
ก็มันสมบูรณ์นะคอมจะใหญ่แล้วก็ใบมันจะเขียว
นี่ฮะท่านที่เห็นนะฮะใบสะอาดสวยด้วยครับแล้วก็ใบใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
สมบูรณ์ แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมอาทิตย์
ใช่ต่อครับ
ใครมาแนะนำให้เรารู้จัก
ก็น้องเชน
อ๋อน้องเชน
ครับ
นะครับ
ก็จะใช้อีกสิ้นเดือนนี้ต้องฉีดอีก
เดี๋ยวจะใช้อีกนะ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ถือว่าเราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับอาสุชาตินะครับในการดูแลปาล์มของตัวเองให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นแต่ที่แน่ต้นทุนลดครับลดเยอะด้วยครับเกือบ10 เท่าเลย ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4Tree ของเรานะครับผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ